ขอให้ FC พี่ๆแม่ๆรักและเมตตาทำบุญ นี้ตลอดไป เป็น
งานหาเงินอีกงานเงินเด็กย้อนเอาหอมหอมไปงานอีกมีเงินใส่ เฮ็ดให้มีขอดอกแต่งานการหอมแก้มไผบ่สำคัญการหอมแก้มไผบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเฮ็ดมีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี น้องเอ้ย ใจ
ตามหาอ้ายนานๆก็บ่เห็นน้องใจ ก็ยังบ่เห็น อายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่สาวสายบ่เห็นอ้ายมา วันที่10น้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปยังชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ ในเด้มาอยู่ไส ขันมาพออายมาบอก ให้น้อย รักกันอยู่ข้างใน รักกันอยู่ข้างในเด้อว่าฉัน ตกตะลึงอายมีกูแล้ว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  ไปก็สั่งแต่เรา ไปแต่สัญญาก็จะบ่เห็น บ่เห็น อาย
เอาแม่แม่คนไหน ได้ถ่ายรูปกับหลานแล้วนะคะสลับสับเปลี่ยนกับผู้ข้างหลังของแม่นะเด้อแม่แม่เด้อ สานต่อกับอีกหนึ่งผู้บริหาร นี่คือบอสนพนิชพงศ์ คนหลายหัว
โอ้ยนอนนางนอนนางขอหอมแก้มก็สองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มก็สองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่สาวแน่นอนแล้วปากมาได้ที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยันเป็นคืนเนื้อสาวบ่ต้อง แก้มเกิดขึ้นเนื้อสาวของกระเป๋าในของของแก้มเรื่องเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นเรื่องเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นมาเป็นผัว
โอ้ยใจจะขาด
ตาโตมาตา
ฟ้าหนดมาแล้ว
โตอยู่บ้านเกียรติดินในโตอยู่บ้านเกียรติดินในแก้มที่ขาวตัวนวลแดงนี่หนอง
ฮะ อยู่ไหนล่ะ
ไอ้เจ้าจะเป็นผัวก่อนไกลไอ้เจ้าจะเป็นผัวก่อนไกลหลายเป็นผู้น้องตัวเราจะออกแก้มขึ้นขึ้นต้องอายจะลุกมาออกมาจากงานว่าแต่อายจะตอบนะ
เอา
ก็เป็นหมอเราเดือดหลาก็เป็นหมอเราเดือดหลาเธอออกที่น้ำมาแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็อื่นแก้มดีดีแก้มน้องก็อื่นแก้มดี
เธอเข้ามาข้างในดิ นี่เข้ามานี่
งานที่มาเงินมาเอาเป็นงานหาเงินอีกโยกเป็นงานหาเงินอีกยามแก้มเป็นหมอเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าชีวิตแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยได้ลอยใส่สองพวงแก้มได้ลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วพันยายแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มใส่ผัวไปหาเงินเขาเจอแก้มมาเงินชื่อว่าเขาเจอแก้มมาเงินชื่อว่าก็จะได้ดอกลาขอดอกแต่งานการหอมแก้มให้บ่สำคัญการหอมแก้มให้บ่สำคัญหอมแล้วไปงานที่มีเงินใส่
เนี่ยเข้ามาเนี่ย
เฮ็ดให้มี น้องเอ้ยใส่ สาสอยจากบาทเนี่ยสา
สายสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินควงปลายหัว ผู้ไหนบ่ยานผัวส่งเสียงได้แล้ว แปดแม่บ้านใจกล้าคน
มาเป็นหมอเราเดือดหลาโย่มาเป็นหมอเราเดือดหลาเธอออกนะมาแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็เอินแก้มดีแก้มน้องก็เอินแก้มดีแก้มแต่พี่แก้มอายุมาทำเป็นเมียงามต้องหาเงินอีกโย่เมียงามต้องหาเงินอีกยามแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยได้ลอยใส่สองพวงแก้มได้ลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วมันละยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มคนใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเดินแก้มมาเงินคือว่าเขาจะเดินแก้มมาเงินคือว่าคือจะได้ดอกลาขอดอกแต่งานการหอมแก้มให้บ่สำคัญการหอมแก้มให้บ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานที่มีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี น้องเอ้ยใส่
แม่แม่ถ่ายรูปขึ้นมาเลยนะคะ สอนคนหักสอนคนหักเสียงมีหกสอนคนหักน้องอาอาย
สดๆ จักบาทนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากไทยบอ
ข้อยก็เข้าใจอยู่ว่าจันแสงว่องแสงไม่ที่ว่าสันเบิดเท่าละล้าน 3 ล้าน 10 ล้านว่าที่ใส่เสือแบบสะกอตไปไม่เฮ็ดเสือว่ากูเงือดให้
หนูจะให้ของขวัญ โอเคได้
จะหามาเป็นตัวอะไรเสือสะกอตไม่มันจะใส่หู
คือว่าพี่น้องคนจะมาคือว่าเอา นั่น
เปิดหน้าในเพียงสาว อวยพรให้ลูกแน่
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ FC พี่ๆแม่ๆรักและเมตตาเอ็นดูหนูตลอดไป เป็น
ซ้ายไห้ละ ซ้ายเขาไห้แล้ว
ของพ่อนะคะ อยู่กับพ่อ ก็
เช็ดน้ำตาแล้วนะ เช็ดน้ำตาแล้วนะ
แม่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ดูลูกตลอด
สวัสดีแม่อ้อยนะครับ
ขอบคุณทั้งคุณย่า และก็คุณแม่ และคุณพ่อที่ชมทางบ้านพร้อมนะครับ
ขอบคุณครอบครัวที่ทำเพื่อลูก
ครับ ที่เฮ็ดให้เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดมาได้มาเป็นคู่บุญของนกพงศกรในมื้อนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ซัพพอร์ตลูกสาวคนนี้นะครับ อ่ะ พี่เพี้ยวไปมอบของขวัญให้น้อง
ครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ครับ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร สวดๆ ให้น้องอ๊ะอายเยอะแยะเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน
แม่ฝากวางแขนหน่อยนะ แม่ฝากวางแขนหน่อยนะ ปวดแขน
ด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อๆ แม่ๆ สุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณของขวัญวันเกิดให้หลานน้อยพร้อมนะคะ ขอบคุณแม่ลำดวนด้วยนะคะ ซื้อทองให้หลานค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยแฟนๆ ที่รอชมด้านหน้าเวที ที่เบรกเวลาเพื่อที่จะอวยพรวันเกิดหลาน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ต้องขออภัยหลายๆ นะครับเด้อ นะครับ ต่อไปเฮาก็สิจวดจ้าดให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนะครับ กันต่อนะครับ
ก็อยากให้ขอบทางไลฟ์สด เชิญครับ ขึ้นลิฟต์เลยนะครับ คุณย่าขึ้นลิฟต์เลยครับ ครับ ไปใส่มาเตยล่าได้ลูกเด้อ ไปล่ะนะครับผม ครับ บ๊ายบาย
อ่ะ บัดนี้พี่
เปิดตัว